เราอยู่ในสังคมที่เต็มไปด้วยมายาและการเอารัดเอาเปรียบจากผู้มีอำนาจ ไม่ว่าจะนักการเมืองทหารตำรวจข้าราชการนายทุนใหญ่หรือแม้แต่กลไกอำนาจของพระราชาที่ถูกใช้เพื่อคงไว้ซึ่งอำนาจเบ็ดเสร็จโดยไม่ยอมให้อำนาจแท้จริงตกเป็นของประชาชนอย่างเราเรา พวกเขาสร้างภาพลักษณ์ว่าเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์แต่เบื้องหลังคือการแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตัวและพรรคพวก ประชาชนถูกหลอกใช้เป็นเครื่องมือ ถูกแบ่งแยกด้วยวาทกรรมชาตินิยม ชาติพันธุ์หรือสีเสื้อเพื่อให้เราอ่อนแอและปกครองง่าย นักการเมืองสัญญาว่าจะแก้ปัญหาคอร์รัปชัน แต่พอได้อำนาจก็โกงกินงบประมาณแผ่นดิน หาเสียงด้วยเงินซื้อเสียงแล้วลืมสัญญาไป ทหารและตำรวจที่ควรปกป้องประชาชน กลับใช้กำลังปราบปรามผู้เห็นต่าง คุกคามสิทธิเสรีภาพและเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนใหญ่ เช่นรัฐประหารปี สองพันสิบสี่ โดยประยุทธ์จันทร์โอชาที่นำไปสู่การปกครองแบบจุนต้ากว่า ห้า ปี และการปราบปรามม็อบเยาวชนปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด ที่เรียกร้องปฏิรูปสถาบัน ข้าราชการที่ควรรับใช้ประชาชนกลับกลายเป็นเครื่องมือของผู้มีอำนาจ คอร์รัปชันเล็กๆน้อยๆกลายเป็นวัฒนธรรมจนระบบทั้งหมดเน่าเฟะจากภายในเช่นโครงการรับจำนำข้าวของยิ่งลักษณ์ที่สูญเงินแผ่นดินหมื่นล้าน นายทุนใหญ่ผูกขาดเศรษฐกิจดูดกลืนทรัพยากรจากคนส่วนใหญ่เช่นกลุ่มทุน ซี พี ที่ครองธุรกิจอาหารและค้าปลีกเอื้อประโยชน์จากรัฐบาลจุนต้า กลไกอำนาจของพระราชาถูกนำมาใช้เป็นโล่ป้องกันการวิพากษ์วิจารณ์ กฎหมายหมิ่นพระบรมเดชานุภาพถูกบิดเบือนเพื่อปิดปากผู้เรียกร้องประชาธิปไตย เช่นการยุบพรรคก้าวไกลปี สองพันยี่สิบสี่ เพราะเสนอแก้มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง สถาบันที่ควรเป็นกลางกลับถูกใช้เพื่อคงอำนาจไว้กับชนชั้นนำ ไม่ยอมให้อำนาจถูกใช้โดยตัวแทนที่แท้จริงของปวงชน และเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างเท่าเทียม พวกเขาสร้างภาพว่าประเทศสงบสุขแต่ความจริงคือความเหลื่อมล้ำสูงสุดในโลก คนจนถูกกดทับคนรวยยิ่งร่ำรวย สิ่งเหล่านี้คือธรรมชาติของการเมืองทั่วโลก แต่ในไทยมันรุนแรงยิ่งกว่า เพราะระบบถูกออกแบบให้อำนาจรวมศูนย์ ไม่กระจายสู่ประชาชน สถาบันประชาชนอย่างรัฐสภา การเลือกตั้งหรือองค์กรอิสระมีจริงแต่ไม่มีจริงในทางปฏิบัติ เพราะถูกแทรกแซงจากผู้มีอำนาจเบื้องหลัง ประชาชนถูกแบ่งแยกเป็นฝักฝ่ายแล้วถูกหลอกใช้ในม็อบในโซเชียลหรือในกล่องลงคะแนนเพื่อให้พวกเขายังคงปกครองต่อไป เราถูกสอนให้เชื่อฟังโดยไม่ตั้งคำถาม ถูกทำให้กลัวความวุ่นวาย จนยอมรับความอยุติธรรม เราต้องรวมพลังกันด้วยการศึกษา เรียนรู้ประวัติศาสตร์ที่แท้จริง ไม่ใช่เวอร์ชั่นที่ถูกบิดเบือน มีส่วนร่วมในเชิงอำนาจไม่ใช่แค่ลงคะแนนแล้วนั่งรออ ออกมาเรียกร้องสิทธิตรวจสอบผู้มีอำนาจสร้างเครือข่ายชุมชนที่เข้มแข็ง สนับสนุนพรรคการเมืองที่แท้จริงเพื่อประชาชน ไม่ใช่พวกหน้าเดิมๆที่หมุนเวียนกันมา เมื่อเรารวมกันเป็นหนึ่งเราจะได้ประโยชน์สูงสุด อำนาจจะกลับมาอยู่ในมือประชาชนอย่างแท้จริงจงตื่นเถิดชาวไทย อย่าให้อำนาจหลอกลวงครอบงำอีกต่อไป